ณ โอกาสบัดนี้ บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้พากันรักษาศีล ได้พากันประพฤติปฏิบัติธรรม ถวายสังฆทานภัตตาหาร รวมทั้งถึงปรารถนาที่จะได้ เจริญสติเจริญปัญญา ได้ทำพิธีในวันนี้ ซึ่งเป็นการกระทำที่เป็นสิริมงคล ปรารถนาจะให้บุญกุศลที่ตาที่ตั้งใจทำนี้ไปถึงดานดาดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้อง ที่เคยมีความรักผูกพันกัน มีพระคุณต่อกันและบรรดาผู้ที่ได้ถูกทำร้ายทำลายกันมา แท้ที่จริงแล้วการได้สร้างบุญสร้างกุศล ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็เป็นไปเพื่อความผาสุก มนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย หากได้อยู่ในสถานะแห่งความเร่าร้อน สถานะแห่งการถูกทำร้ายทำลายทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วย ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นความเหนื่อยหน่าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถูกบีบคั้น ทั้งหมดทั้งสิ้นทางร่างกายและสภาพชีวิต และสภาพ <coughs> การดำรงชีวิตอยู่นั้นในทุกสถานะ เป็นความเร่าร้อนเหมือนดังไฟที่เผา และไฟที่เผาที่กายก็มาลงอยู่ที่ใจ ดังนั้นมนุษย์ก็จึงมีแต่ความทุกข์ความยากลำบาก หากผู้ใดก็ตามกำลังอยู่ในสถานที่แห่งความเร่าร้อน ได้มีโอกาสได้เปลี่ยนสถานะมาสู่ความร่มเย็น ความสบาย ความสุขุม ความรอบคอบ ความรู้สึกแห่งความผาสุกจิตใจ ก็ถือเป็นสวรรค์ ถือเป็นความสุข ถือเป็นความปรารถนา แท้ที่จริงแล้ว มนุษย์ก็อยากจะมีความสุข มนุษย์ก็อยากจะมีความสงบ และมนุษย์ก็อยากจะมีความมั่นคงในชีวิต แต่บรรดาผู้ที่จะได้เสพอารมณ์แห่งความสุขนั้น เป็นไปด้วยความยากลำบาก เพราะเหตุปัจจัยที่ไม่ได้เคยทำไว้ ไม่ได้เคยเข้าสู่ความสงบ ไม่ได้เคยสู่การบำเพ็ญเพียร ไม่ได้เข้าถึง <coughs> การเจริญปัญญาและสติ ก็จึงทำให้มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นผู้ใช้ชีวิตตามกระแสตามสัญชาตญาณ เหมือนบรรดาพวกสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ใช้ชีวิตอยู่ตามสัญชาตญาณก็จะมีแต่ความอยากได้และก็มีความกลัว หลายสิ่งหลายอย่างนั้นก็เกิดจากสถานะของร่างกายที่ผลักดันไม่ว่าจะเป็นความง่วงความหิวหรือความต้องการใดๆก็ตามทางร่างกายก็จะขับดันให้บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายนั้นเกิดความอยากเกิดความโลภและก็เกิดการขาดสติ บางครั้งก็เกิดการที่จะต้องทำร้ายทำลายถึงขั้นเข่นฆ่าและ ทำให้เกิดความเจ็บป่วยกัน นั่นก็เป็นสิ่งที่สรรพสัตว์ก็ได้กระทำกันมา และในการกระทำนั้น ก็เป็นเหตุแห่งการสร้างเวรสร้างกรรม เมื่อใครก็ตามไม่ว่าจะอยู่ในภพภูมิใดๆ ถ้าทำผิดทำบาป ถ้าทำในสิ่งที่เบียดเบียนแล้วก็จะกลายเป็นผู้จะต้องใช้กรรม ดังนั้นก็จึงเป็นเรื่องที่บรรดาสรรพสัตว์นั้นจะออกจากความทุกข์ได้ยากลำบาก แม้กระทั่งหมดเวรหมดกรรมกันไปแล้ว ก็ยังมีเศษแห่งกรรมที่จะติดตามมา จะอยู่ในฐานะที่จะต้องมีความหวาดกลัว ฐานะที่มีแต่ความเร่าร้อน ฐานะที่มีแต่ความ <coughs> โลภ มีแต่ความมัวเมา หลงไหลเพลิดเพลิน นี่ก็เป็นสิ่งที่ติดตามติดตัวของบรรดามนุษย์และสรรพสัตว์ผู้เวียนว่ายตายเกิด การที่จะเข้าถึงความสงบ การที่จะเข้าถึงความสุขุมเยือกเย็น และเป็นผู้มีความผาสุกในจิตใจนั้น เป็นไปด้วยความยากลำบาก และบรรดามนุษย์ถ้าจะเปรียบเทียบกันแท้จริงแล้ว เราก็ไม่ได้เสพอารมณ์แห่งความสุขแห่งความสุขุมเยือกเย็นนั้น มา อย่างตลอดเวลา เราได้เพียงชั่วครั้งชั่วคราว และในที่สุดความสุขนั้นก็จากเราไป ก็กลายเป็นความอยากได้และเป็นความทุกข์ทรมาน เป็นความเร่าร้อน ก็จึงเป็นสิ่งที่มนุษย์วนเวียนอยู่กับอารมณ์นี้ตลอดเวลา ซึ่งเราไม่ปรารถนาความทุกข์ แต่ความทุกข์ก็ไม่ได้ เป็นไปตามที่เราปรารถนาตามที่เราต้องการ ความทุกข์ก็จะเข้าเบียดเบียนกัน ความทุกข์ที่เกิดขึ้นนั้นแท้ที่จริงแล้วจะไปโทษใครไม่ได้เลย ก็ต้องโทษตัวเองที่ตัวเองนั้นขาดสติไม่ได้อยู่กับความเป็นจริง ในครั้งคราที่มีโอกาสมีชีวิตที่มีอำนาจมีความแข็งแรงและก็มีทั้ง <coughs> พลังต่างๆนั้นก็ใช้กันอย่างขาดสติ ก็เป็นผู้เบียดเบียน เป็นผู้ทำร้ายทำลายกัน เหมือนกับบรรดาพวกที่มียศถาบรรดาศักดิ์ทั้งหลายในอดีตถึงปัจจุบันนั้น หากใครก็ตามเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา เราก็จะไม่เกรงอกเกรงใจ เราก็จะไม่ให้เกียรติ เราก็จะไม่เป็นผู้มีความเมตตา เราจะเอาแต่ตัวเราเป็นที่ตั้ง เราจะเอาแต่ความต้องการและความรู้สึกของเรา <coughs> เป็นเรื่องสำคัญ เมื่อเราเป็นผู้ที่ได้ใช้อารมณ์ต่างๆไปตามความรู้สึกของเรา แท้ที่จริงแล้วก็ไม่ได้เกิดกับความ ไม่ได้เกิดด้วยเหตุด้วยผล และไม่ได้เกิดด้วยความยุติธรรม ไม่ได้เกิดด้วยความเมตตา มีแต่การ <coughs> เห็นและรักตัวเองเป็นที่ตั้ง เหมือนกับบรรดาผู้มีอำนาจก็จะพยายามที่จะกดขี่ข่มเหงใช้และก็ <coughs> เบียดเบียนผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชา โดยไม่ได้มีความเข้าใจว่า เราทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็คือเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ควรจะมีความเห็นอกเห็นใจ ควรจะมีความเมตตา ควรจะมีเหตุมีผลมีความยุติธรรม แต่เมื่อเราทั้งหลายเมื่ออยู่ในฐานะที่สูงส่งแล้ว เราก็จึงเอาเราเป็นที่ตั้ง และจึงกลายเป็นการสร้างเวรสร้างกรรม เมื่อหมดเวลาแห่งอำนาจ หมดเวลาแห่งความยิ่งใหญ่หมดอำนาจแห่งการที่จะเป็นผู้ บังคับบัญชาก็สลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปกลายเป็นผู้ถูกกระทำกลายเป็นผู้ที่จะต้องมารับใช้กลายเป็นผู้ที่จะต้องถูกเบียดเบียนและเราจึงเป็นผู้ที่ทุกข์ยากลำบากเราจะมาโทษใครใดๆในชาตินี้ว่าทำให้เรานี้มีความทุกข์ทำให้เรานี้มีแต่ความอัตคัดฝืดเคืองทำให้เรานั้นมีแต่ความกดดันในจิตใจทำให้เรานั้นเป็นผู้มีแต่ความยากลำบากในการดำรงชีวิตแท้ที่จริงแล้วก็คือการกระทำของเราในอดีตที่เราได้กระทำกันไว้และผลแห่งการกระทำก็ส่งผลมาในชาตินี้หากชาตินี้เราไม่ตั้งอกตั้งใจไม่ได้มีความเมตตาไม่ได้มีความรักไม่มีความยุติธรรมในชีวิตกับเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายก็จะหมุนเวียนสลับกันไปอย่างนี้ไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นดังนั้นสิ่งที่พระพุทธองค์นั้น ได้ตรัสได้สอนก็คือเรื่องกฎแห่งกรรมเพราะฉะนั้นเมื่อบรรดาผู้ที่มีความผาสุกในจิตใจที่ได้รับความสบายได้รับความมั่นคงได้รับความปลอดภัยได้รับความ <coughs> เอาใจใส่ก็เป็นเพราะว่าเขาทั้งหลายทั้งปวงได้ทำคุณงามความดีเขาไม่เบียดเบียนกันเขาไม่เป็นผู้ทำร้ายทำลายกันด้วยอำนาจด้วยกำลังและและด้วยยศถาบรรดาศักดิ์หรือด้วย <coughs> วิชาความรู้ที่จะหลอกหลอนที่จะหลอกล่อให้คนอื่นนั้นต้องอยู่ในใต้อำนาจของตนเองไม่ว่าจะเป็นอำนาจแห่งเวทมนต์คาถาอำนาจแห่ง <coughs> วิชาความรู้ที่จะต้องครอบครองและควบคุมบรรดาผู้ที่มีฐานะที่ต้อยต่ำกว่าเรานั้นหากเราเป็นผู้มีความเข้าใจเห็นทุกคนนั้นมีความหมายมีความสำคัญเราก็จะให้เกียรติเราก็คอยช่วยเหลือปกป้องรักษาเราก็จะเป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุนสิ่งต่างๆที่ทำไปก็จะย้อนกลับมาสู่ตัวเราในชาตินี้หรือในชาติถัดไปหรือในชาติเดียวกันก็จะทำให้ ชีวิตไม่ได้มีความเร่าร้อนเมื่อเราได้เห็นสถานะของคนบางคนที่มีแต่ความสบายอกสบายใจมีแต่ความผาสุกมีแต่ความร่มเย็นสุขุมรอบคอบนั่นเป็นพลังบุญที่เขากำลังสะสมและที่ได้มาจากอดีตก็ทำให้ปัจจุบันนั้นก็ไม่มีอวิชชาไม่ได้มีสิ่งที่ทำให้เกิดอกุศลเกิดขึ้นในจิตใจมีแต่ความร่มเย็นมีแต่กุศลมีแต่ความเป็นบุญและมีแต่สติและปัญญาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่มีจิตใจสงบเยือกเย็นเป็นผู้ที่ไม่เล่าร้อนผู้นั้นจะมีโอกาสได้พิจารณาธรรมเมื่อพิจารณาธรรมสัจธรรมก็จะปรากฏขึ้นเมื่อสัจธรรมปรากฏขึ้นนั้นก็จะทำให้เกิดการพัฒนาไปสู่การมีปัญญาและในที่สุดก็จะกลายเป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริงจากการที่มีสติปัญญาก็จะทำให้ พลังแห่งความจริงนั้นไปอบรมจิตใจให้เกิดความเข้มแข็งหลายคนนั้นที่หวาดที่กลัวที่มีความวิตกกังวลนั้นก็เป็นผู้ไม่มีความรู้เป็นผู้ไม่ได้เข้าใจถึงความเป็นจริงเหมือนผู้ใหญ่ทั้งหลายทั้งปวงก็หลอกเด็กว่านี่เดี๋ยวมีผีมาหลอกหรือมีตุ๊กแกมีตำรวจจะมาจับไปเด็กก็เอาแต่หวาดเอาแต่กลัวเอาแต่วิตกกังวลไม่ได้คิดถึงความเป็นจริงว่าเราไม่ได้ทำผิดอะไรตำรวจจะมาจับเราเรื่องอะไรตุ๊กแกก็ไม่มีอำนาจพิเศษอะไรที่จะมากัดเราและ ก็ไม่ได้มีเหตุมีปัจจัยอะไรที่เราจะไปเบียดเบียนเขาสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จึงทำให้เป็นปัญญาเมื่อปัญญารู้ตามความเป็นจริงแล้วมนุษย์จึงไม่หวาดไม่กลัวมนุษย์จึงไม่ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งอวิชชาแต่ถ้าเราไม่มีความสงบไม่มีสติไม่มีปัญญาเราก็จะเอาแต่วิตกเอาแต่กังวลเอาแต่กลัวบาปกลัวตกนรกทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วเราไม่ได้ย้อนกลับมาถามตัวเราว่า เรานั้นต้องการที่จะทำผิดทำบาปหรือเปล่าเรานั้นเป็นผู้ตั้งใจและมีอุปนิสัยที่มีแต่ความ เป็นผู้เป็นคนพาลเป็นคนเบียดเบียนเป็นคนทำร้ายทำลายคนหรือเปล่าลบหลู่ดูหมิ่นหรือเปล่าหากเราไม่ได้ตั้งสติไม่ได้ปัญญาเราก็จะถูกหลอกไม่ว่าจะเป็นความคิดของเราไม่ว่าจะเป็นอำนาจใดๆก็ตามหรือความคิดของพญามารทั้งหลายทั้งปวงก็จะมาสอดแทรกในชีวิตเราในความคิดเราให้เรานั้นจะต้องเป็นคนหวาดกลัวเอา เอาความทุกข์ยากลำบากเช่นเอาความตายมาข่มขู่เอานรกเอาสิ่งที่จะต้องเดือดร้อนจะต้องถูกทำร้ายทำลายถูกลงโทษให้เกิดความทุกข์ยากลำบากเอามาข่มมาขู่มนุษย์ก็จึงเป็นผู้หวาดกลัวเอาสิ่งต่างๆที่จะมาหลอกหลอนว่าเราจะต้องสูญเสียเราจะต้องเป็นผู้พลัดพรากเราจะต้องเป็นผู้ หมดสิ้นจากในสิ่งที่เราได้ครอบครองอันเป็นความสุขนั่นก็คือความวิตกกังวลทำให้บรรดามนุษย์ก็ขาดสติไม่ได้พิจารณาตามความเป็นจริงว่าเราไม่ได้มีอุปนิสัยเราไม่มีเจตนาและเราก็ไม่เคยคิดที่จะทำอะไรใครไม่มีเหตุไม่มีผลใดๆที่เราจะต้องไปโกรธไปเกลียดใครไม่มีเหตุไม่มีผลใดๆที่เราจะต้องไปทำร้ายทำลายใครเพราะเราเองนั้นก็ไม่มีผลอะไรกับคนอื่นที่จะ มีชีวิตที่ดีขึ้นหรือตกต่ำลงเราก็อยู่กับตัวเราหากเราได้ตั้งสติพิจารณาตามความเป็นจริงและถ้าเราสามารถที่จะเข้าถึง <coughs> จิตใจ อันเข้มแข็งได้แล้วก็ปัญญานั่นจะทำให้เรานั้นไม่วิตกไม่กังวลและจะรู้ตามความเป็นจริงว่าเราถูกหลอกมาตลอดเวลาให้เรามีแต่ความหวาดกลัวรวมกระทั่งถึงมีความอยากมีความโลภทุกสิ่งทุกอย่างนั้นหากเราเป็นผู้รู้ตามความเป็นจริงว่าสิ่งต่างๆที่มี ที่จะได้นั้นถ้าเป็นบุญเป็นกุศลถ้าเป็นบารมีที่เคยสร้างมาเราก็จะได้อยู่วันยังค่ำหากเราไม่ได้ทำบุญไม่ได้ทำกุศลและไม่ได้มีเหตุมีปัจจัยอะไรที่เราจะได้เป็นเจ้าของจะทำอย่างไรอยากได้มากเพียงใดเราก็จะไม่มีวันได้เราก็จะไม่มีวันประสบผลสำเร็จถ้าเรารู้ตามความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็เกิดจากอำนาจแห่งกรรมคือกรรมดีและกรรมชั่วถ้าทำกรรมดีไว้จะอยู่ที่ไหนไม่ว่าจะอยู่บนฟ้าจะอยู่ในถ้ำอยู่ในน้ำอยู่ในพื้นดินอยู่ใน สถานที่ที่ ไม่มีโอกาสที่จะได้รับก็ยังจะต้องได้รับเพราะนั่นเป็นอำนาจแห่งกรรมที่เกินกว่าที่มนุษย์จะคำนวณและจะเข้าใจเหมือนกับภิกษุสงฆ์บางองค์นั้นบางท่านนี้ก็ไปอยู่ในป่าในเขาในถ้ำที่ไม่มีผู้ไม่มีคนไม่มี โอกาสที่จะได้ รับอาหารจากคนทั่วไปแต่ในที่สุดก็จะมีคนดั้นด้นเข้าไปรวมกระทั่งถึงเทพเทวดาทั้งหลายก็จะแปลงกายให้เป็นอาหารทิพย์แปลง ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นให้เกิดความผาสุกนั่นก็เป็นเพราะอำนาจแห่งบุญกุศลที่ได้ทำมาเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ตามความเป็นจริงว่าการจะได้อะไรมาหรือไม่ได้อะไรนั้นก็เกิดจาก การกระทำของเราในอดีตเพราะเราเป็นผู้ได้เป็นผู้สร้างเหตุและผลก็จะตามมาถ้าเรารู้ตามนั้นเราก็จะไม่มีความโลภไม่มีความอยากได้อะไรเกินตัวไม่มีความเร่าร้อนและไม่มีความทุกข์ทรมานในยามที่เราอยากและไม่ได้ตามที่เราต้องการก็ความโลภทั้งหลายก็จะไม่เกิดขึ้นความกลัว และความอยากได้ทั้งสองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่หลอกหลอนบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายให้อยู่ใต้อำนาจแห่งกองกิเลสเพราะเอาแต่สิ่งที่เราวิตกกังวลมาข่มขู่เรามาหลอกล่อเรามาเป็นผู้ ประกาศให้เราจะต้องเป็นผู้จะต้องรับผลแห่งกรรมเราก็จึงขาดสติหวาดกลัวโดยไม่มีเหตุไม่มีผลเอาสิ่งต่างๆที่เป็นเรื่องในอนาคตเป็นเรื่องที่เกินความเป็นจริงมาหลอกล่อว่าเราจะได้อย่างนั้นอย่างนี้ด้วยภาพด้วยบรรยากาศด้วยสถานการณ์สิ่งแวดล้อมที่ผู้คนอื่นนั้นได้มีได้เป็นแล้วทำให้เราก็อยากมีอยากเป็นก็เอาสิ่งต่างๆเหล่านี้มาหลอกบรรดามนุษย์เมื่อมนุษย์ถูกหลอกมนุษย์ก็จึงอ่อนแอเมื่ออ่อนแอนั้นก็จะไม่มีสติไม่มีปัญญาก็จะเป็นวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดสร้างภพสร้างชาติไม่จบไม่สิ้นความทุกข์ทรมานก็เบียดเบียนมาทุกภพทุกชาติและในที่สุดเมื่อความ เร่าร้อนในจิตใจก็แสดงผลออกมาเป็นการเบียดเบียนไม่ว่าจะทำร้ายทำลายคนอื่นเพราะตัวเองจะเดือดร้อนจะต้องโกหกจะต้องเป็นผู้คดโกงจะต้องเป็นผู้ขาดสติมึนเมาจะต้องเป็นผู้หลงไหลในอำนาจทั้งหลายทั้งปวงเมื่อเป็นผู้เบียดเบียนแล้วเวรกรรมนี้ก็จะทำให้สัตว์โลกไม่มีความร่มเย็นในชีวิตในการดำรงชีวิตอยู่ในภพภูมิของตนเองเราก็ต้องมาเทียบกับตัวเราในปัจจุบันเรามีความเร่าร้อนมากน้อยเพียงใดมีแต่ความวิตกกังวลตั้งแต่ตื่นมาจนกระทั่งหลับนอนตั้งแต่เกิดมาจนทั้งปัจจุบันนี้ เรามีแต่ความวิตกกังวลว่าเราจะไม่ได้นั่น เราจะไม่ได้เป็นนี้ เราจะต้องสูญเสียสิ่งนั้นสิ่งนี้ เราจะต้องเป็นผู้ทุกข์ทรมานอย่างนั้นอย่างนี้ ทั้งๆที่สิ่งต่างๆบางครั้งบางคราก็ยังไม่เกิด แต่ด้วยความวิตกกังวลทำให้เรานั้นขาดความเป็นอุเบกขา ขาดความร่มเย็นในจิตใจ ขาดสติขาดปัญญา ขาดบุญกุศลที่กำลัง จะ <coughs> ปรากฏขึ้น เพราะบรรดาผู้ที่จะมีบุญมีกุศลนั้นก็เกิดจากขณะปัจจุบันเป็นจิตที่กำลังรับอารมณ์ หากเราทำปัจจุบันให้เป็นอุเบกขา ให้มีความร่มเย็น ให้มีความสบาย ให้มีความเข้าใจ ยอมรับ เราก็จะได้เสวยบุญอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าเราทั้งหลายทั้งปวงมีแต่ความวิตก มีแต่ความกังวล มีแต่ความกลัว มีแต่ความอยากได้ นั่นก็คืออวิชชาและเป็นบาป เมื่อเป็นบาปจิตที่กำลังรอผลในการเสพอยู่ก็เสพแต่ของที่เป็น <coughs> อกุศลเป็นบาปเป็นสิ่งสกปรกเป็นปฏิกูล เมื่อเข้าไปอยู่ในใจมากๆ จิตใจก็จะเป็นผู้หม่นหมอง จิตใจก็จะเป็นผู้ <coughs> มีปัญหาในที่สุดก็จะผลักดันออกมาทางกายวาจาใจ คนวิตกกังวลมากๆ จะเป็นคนวิปลาส จะเป็นคนวิตกกังวล จะเป็นคนขาดสติ ไม่มีความสง่างาม ไม่มีความสุขุม เรื่องบางเรื่องนั้นไม่ควรเสียหาย แต่เพราะความกลัวความวิตกจึงทำให้เรื่องราวต่างๆนั้นยุ่งยากและ <coughs> ลำบาก เพราะเรานั้นไม่ได้ตั้งสติ ไม่ได้ตั้งใจว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด เราทำดีที่สุดแล้ว เรามี <coughs> ความรู้ความสามารถแค่นี้ มีกำลังแค่นี้ ก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ เหมาะสมกับตนเอง ทำแล้วก็ต้องพอใจในสิ่งที่ทำ และก็วางไว้ ไม่ต้องไปคาดหวังว่าจะต้องได้อย่างนั้น หรือไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ บรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่ทำอะไรไปแล้วกลับมาวิตกกังวลนั้น ก็แสดงว่าในขณะที่ทำนั้น ไม่ได้ทำด้วยสติด้วยปัญญาด้วยความเข้าใจว่าเรามีความสามารถแค่นี้ เราทำได้แค่นี้ เราก็พอใจแค่นี้ อะไรจะเกิดก็ว่ากันไป แก้ไขกันไป และเราก็เป็นผู้พอใจในสิ่งที่ได้กระทำในสิ่งที่ดีที่สุด ด้วยสติด้วยปัญญาด้วยกำลังด้วยความสามารถด้วยจิตใจที่ <coughs> เป็นกุศล นี่ก็จะทำให้บรรดามนุษย์ที่ได้มีพฤติกรรมแบบนี้ไม่มีความเร่าร้อน ไม่มี ไม่มีบาป ไม่มีกรรม และไม่มีความผิดพลาด ไม่มีความทุกข์ ไม่มีความทรมาน นี่เป็นสิ่งที่บรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงได้ประสบอยู่และเป็นกันอยู่ ก็จะเป็นกันต่อไป และในยามใกล้ตายอารมณ์แบบนี้ พฤติกรรมแบบนี้ก็จะตามหลอกหลอนทำให้เรานั้นเวลาจุติก็คือเวลาดับของดวงจิตนั้นไปพร้อมกับความโลภความโกรธความหลง เมื่อความโลภความโกรธความหลงไปพร้อมกับการดับก็จะพาเราไปสู่ อบายภูมิ เป็นเปรต เป็นอสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นสัตว์นรก นี่ก็เป็นสิ่งที่ ผู้ที่ไม่ได้บำเพ็ญผู้ที่ไม่ได้รู้ความเป็นจริงจะต้องประสบกับการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพภูมิที่ยากลำบากแตกต่างจากผู้ปฏิบัติถ้าผู้ปฏิบัติแล้วก็จะมีความสงบมีความร่มเย็นแม้กระทั่งบางครั้งบางคราก็อาจจะเป็นผู้มีจิตอันประเสริฐมีจิตอันมีอานุภาพสามารถที่จะแยกจิตออกจากกายได้ถึงกายจะเจ็บจะป่วยอย่างไรจิตก็แยกย้ายกันไปจิตก็อยู่ในฐานะที่ไม่ได้ไปเจ็บไปป่วยด้วยรวมกระทั่งถึงอาจจะไปเสวย <coughs> สถานะแห่งความสุขแห่งความสบายเหมือนกับที่พระอริยะทั้งหลายทั้งปวงก็เข้าฌานสมาบัตินิโรธสมาบัติหรือเข้าสมาธิที่จะสามารถแยกกายแยกจิตออกไปยามที่กายที่จะแตกกายที่จะตายนั้นจะมีความทุรนทุรายหากจิตแยกออกมาก็จะไม่มีความทุรนทุรายก็จะปล่อยให้กายนั้นเสื่อมสลายและก็ดับไปจิตก็จะอยู่ในฐานะแห่งความร่มเย็นไม่แตกต่างอะไรเหมือนกับที่เราฝันร่างกายจะเป็นอะไรหรือที่เราผ่าตัดหมอก็จะวางยาเพื่อให้เรานั้นเป็นผู้ที่ขาดสติและเป็นผู้ที่กายนั้นไม่สามารถรับรู้อารมณ์อะไรได้ถึงหมอจะผ่าหมอจะเชือดจะเฉือนจะตัดจะทิ่มจะแทงเราก็ไม่มีความเจ็บปวดไม่มีความทุรนทุรายเพราะจิตนั้นได้แยกออกมานั่นก็คืออำนาจแห่งยาแต่ถ้าเผื่อเป็นผู้ที่ ประพฤติปฏิบัติธรรมก็อย่าอยู่ในฐานะที่ไม่มีความหวาดกลัวในการตายสามารถที่จะใช้พลังจิตและความคำความเคยชินและอานุภาพนั้นแยกจิตแยกกายออกจากกันก็จะปล่อยให้กายนั้นก็เป็นไปในตามฐานะของตนเองในที่สุดก็จะมีแต่ความผาสุกเมื่อออกจากร่างไปแล้วก็จะกลายเป็นผู้ไปเสวยอยู่บน สุคติภูมิไม่ว่าจะเป็นเทพเป็นเทวดาเป็นพรหมหรือบางครั้งก็อาจจะเป็นผู้เข้าถึงการเป็นอริยบุคคลนี่เป็นความประเสริฐของผู้ที่มีจิตใจอันผ่องใสสุขุมเยือกเย็นรอบคอบรวมกระทั่งถึงปีความผาสุกเราทั้งหลายมีโอกาสที่จะทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้ก็ด้วยอำนาจแห่งการเจริญสติด้วยอำนาจแห่งการฝึกฝนด้วยอำนาจแห่งการปฏิบัติธรรมก็จะเป็นผู้ที่ยุติในความเร่าร้อนได้บัดนี้ท่านทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เป็นผู้สร้างบุญสร้างกุศลได้เป็นผู้ได้เข้าถึงการประพฤติปฏิบัติได้มีโอกาสได้ฟังธรรมรู้ตามความเป็นจริงก็เป็นประโยชน์อันสูงสุดเป็นบุญอันที่ได้เคยกระทำมาจึงได้มาต่อยอดก็จงมั่นใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าประพฤติปฏิบัติให้เกิดผลอันยิ่งใหญ่และจะได้พ้นทุกข์ขออำนาจแห่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ได้โปรดเมตตาประทานพรให้ญาติโยมทั้งหลายและบรรดาดวงวิญญาณทั้งหมดทั้งสิ้นผู้ใดก็ตามที่มีทุกข์อยู่มีความอึดอัดคับแค้นมีความทรมานมีความเจ็บปวดมีความหิวโหยมีความอัตคัดมีความมืดบอดมีความยากไร้มีความยากจนมีหนี้มีสินมีความทุรนทุรายมีความทุกข์กายทุกข์ใจมีอวิชชาสิ่งอัปมงคลโรคภัยไข้เจ็บอุปสรรคศัตรูคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรการและกินีอุบัติเหตุอัปมงคลอุปสรรคในชีวิตที่มีอยู่ที่เป็นอยู่ในเวลานี้ขอให้มาลายหายไปยุติลงให้หมดลงให้จบลง ที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีอย่าได้เป็นใดๆทางสิ้นของหลายมีแต่ความสุขความเจริญมีความอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่สุขภาพพลามัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกในหน้าที่การงานและครอบครัวพร้อมด้วยบุญด้วยกุศลด้วยเงินด้วยทองด้วยเกียรติยศชื่อเสียงทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาทางธรรมให้เป็นผู้มีสติมีปัญญาญาณมีดวงตาประเสริฐได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด